มาต่อที่เทปที่สามนะคะ เทปนี้ก็จะเป็นเทปสุดท้ายของแบบฝึกปฏิบัติ สองจุดหนึ่ง อ่ะ สองขีดหนึ่ง นะคะ ข้อเจ็ด ให้หาอัตราหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น อัตราหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น อ่ะ เราก็มาดูนี่ค่ะ หนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นตรงกับสูตรที่ สามจุดสอง สามจุดสอง เราจะเอาหนี้สินหารด้วยผู้ถือหุ้น ไปดูหนี้สินซิมีค่าเท่าไหร่ ในปี เอ็กซ์ สอง นี่ไงรวมหนี้สิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ หาร ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ตรงนี้ แปดร้อยเก้าสิบหก คำตอบจะออกมาเป็น หนึ่งจุดสองสอง นะคะ อ่ะ ลอง เขียนวิธีทำ หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ หาร เท่าไหร่นะ แปดเก้าหก คำนวณ จะพิมพ์ตัวเลขก็ได้นะ แต่อาจารย์เห็นมันมีเซลล์อยู่ อาจารย์ก็หาเลย อ่า หนึ่งจุดสองสาม โอเค ตัวเลขตรงกันนะคะ อ่ะ แล้วก็ลดทศนิยมหน่อย จากนั้นลองมาเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ย สมมุติ ให้ค่าเฉลี่ยตัวนี้ มันเท่ากับ เท่าไหร่ดี อันนี้ข้อเจ็ดเนาะ หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่า เออ เดี๋ยวครูต้องเช็คหน่วยก่อนว่า ข้างบนนี่ไงว่าละ อ่า หน่วยมีไม่ถูกอันนึง ตรงนี้ต้องเป็นครั้งต่อปีนะคะ อัตราการหมุนหน่วยต้องเป็นครั้งนะ แก้ให้หน่อย อ่า ไอตัวที่เป็นข้อหกนะคะ เป็นครั้งต่อปี อัตราการหมุนหน่วยจะเป็นครั้งต่อปี อ่า ต่อตรงนี้ได้ หนึ่งจุดสองสาม เราก็จะประเมินว่ายังไงความเสี่ยงของเรามันก็จะสูงกว่านะคะ เพราะคนอื่นเขามีหนี้สิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า มีส่วนผู้ถือหุ้นอยู่หนึ่ง หนี้สิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็น้อยกว่าไง แต่อันนี้เรามีหนี้สิน หนึ่งจุดสองสาม เท่า เมื่อมีส่วนผู้ถือหุ้นแค่หนึ่งเท่า ดังนั้นการก่อหนี้สินที่สูงกว่าก็แสดงถึงความเสี่ยงที่มากกว่า จึงขอประเมินว่าต้องปรับปรุง เพราะกรณีนี้คือผู้บริหารไม่ชอบความเสี่ยงนะคะ ถัดมาหนี้สินต่อสินทรัพย์รวม ใช้สูตรไหน นี่ตัวนี้หนี้สินต่อสินทรัพย์รวมนะคะหนี้สินต่อสินทรัพย์รวม เราก็จะใช้หนี้สินหารด้วยสินทรัพย์รวมคูณร้อย นักศึกษาลองนึกภาพนะถ้าเราแบบเรียนสดเนี่ยแล้วอาจารย์ก็พูดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนักศึกษาก็ต้องฟังตลอดโอ้มีน็อกนะ นี่ขนาดแบบซอยเป็นเทปละเกือบสามสิบนาทีใช่ไหมก็ยังดีอ่ะคือได้พักอ่ะ แต่แบบว่าเฮ้ยจะเลิกไม่ได้นะ หันหลังแล้วกดปุ่มเมื่อสนใจก็ให้หันหน้าอะไรเงี้ยเหมือน The Voice ไม่ได้นะแบบต้องฟังอยู่ตลอดแต่ถ้าเบื่อก็ปิดไว้ก่อนแล้วค่อยมาฟังต่อแต่แบบไม่ฟังเลยยังไม่ได้ เดี๋ยวทำข้อสอบไม่ได้อะมาดูหนี้สินต่อสินทรัพย์รวมหนี้สินคือตัวเลขนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ แล้วก็หารด้วยสินทรัพย์รวมถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สองพัน นะลองดู ใช่ไหม นี่ไงหนี้สิน หารด้วยสินทรัพย์รวม สองพัน แล้วก็คูณหนึ่งร้อยคำตอบจะออกมาเป็น ห้าสิบห้าจุดสอง นะคะถ้าใช้เครื่องคิดเลขนะตอบ ห้าสิบห้าจุดสอง อ่ะ คราวนี้ตัวนี้เราก็ ปึ๊บนี่ตัวนี้เขียนเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ หาร สองพัน นะคะ เท่ากับ อ่าเอาเมาส์ไปจิ้มที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ หาร สองพัน คูณหนึ่งร้อยด้วย มันก็จะออกมาเป็น ห้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวเลขตรงกันเลยอ่า ห้าสิบห้าจุดสอง หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะอ่าตรงนี้คูณหนึ่งร้อยด้วย อ่า สมมุติค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนะคะ ของหนี้สินและผู้ถือหุ้นอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเราก็จะประเมินเหมือนกันเลยกับข้อเจ็ดคือหนี้สินมัน มากกว่า นะคะหนี้สินมีในสินทรัพย์หนึ่งร้อยไปก่อนหนี้สินอยู่ห้าสิบห้าที่เหลือเป็นส่วนของผู้ถือหุ้น นะคะเทียบอุตสาหกรรมเขาก่อนหนี้สินแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์เองดังนั้นแสดงว่าความเสี่ยงของกิจการสูงกว่า มาต่อที่ข้อเก้า นะคะข้อเก้าบอกว่า ให้หานี่ความสามารถในการจ่ายต้นทุนทางการเงินตรงกับสูตรที่ สามจุดสาม เอาตัวนี้มาหาร ใส่เข้าไป หารด้วยต้นทุนทางการเงินขยายเซลล์ได้แต่ครูไม่อยากขยับมากนะเดี๋ยวมันไม่สวย เพราะว่าเดี๋ยวมองไม่เห็น ตาราง ปึ๊บ ทำยังไงเราก็ไปเอาต้นทุนทางการเงินหารด้วยกำไรนะกำไรก่อนหักต้นทุนทางการเงินนี่ตัวนี้กำไรก่อนหักต้นทุนทางการเงินอ่าพูดให้ชัดๆสองร้อยแปดสิบสี่ หาร แปดสิบแปด อ่าออกมาเป็น สามจุด สองสาม เท่า สองแปดสี่หารแปดแปด เขียนหน่อย ทำการบ้านนะเขียนละเอียดแต่สอบอะไม่ต้องมาเขียนส่ง เพราะว่าข้อสอบไม่ต้องส่งสเปรดชีต แต่แบบฝึกหัดต้องส่งอยากรู้ว่าทำหรือเปล่า นะคะดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเรากำลังเรียนอยู่ก็ต้อง มีรายละเอียดเยอะหน่อยนะยิ่งมีรายละเอียดแล้วยิ่งเข้าใจไงอ่านักศึกษาอย่าเพิ่งย่อเลยชีวิตอย่าย่อส่วนเยอะนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้รายละเอียดอันนี้เอาแบบละเอียดไปก่อนเดี๋ยวเวลาสอบค่อยไปย่อส่วนเอา โอเคอ่ะคราวนี้ได้ สามจุดสองสาม เท่าอ่ะคราวนี้ครูกำหนดค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม ให้ว่ามันเป็น สามเท่า อ่ะเราจะตอบว่าอย่างไรตรงนี้เราก็จะเห็นว่าความสามารถในการจ่ายต้นทุนทางการเงินโดยเฉลี่ยเขาใช้สามเท่าของต้นทุน เราได้แค่ สามจุดสองสาม มันมากกว่าเพียงเล็กน้อยนะ เออ มากนะจริงจะตอบว่าดีก็ได้แต่มันมากกว่านิดเดียวอ่ะ ครูให้คำว่าพอใช้แล้วกัน นะคะเพราะว่ามันให้เล็กน้อยเองนะคะ ต่อเนาะเป็นตัวที่สิบนะคะเป็นอัตรากำไรขั้นต้น สูตรอัตรากำไรขั้นต้น สี่จุดหนึ่ง นำกำไรหารรายได้จากการขายคูณร้อย อ่ะกำไรหารด้วยรายได้จากการขายคูณร้อยอ่ะเราก็ไปดูตัวเลข กำไรอยู่ตรงนี้ ขั้นต้นหารรายได้จากการขายเราก็จะนำ เก้าเก้าหก ใช่ไหมหารด้วยรายได้จากการขายตัวนี้คือ สามพัน แล้วก็คูณหนึ่งร้อยก็ออกมาเป็น สามสิบสามจุดสอง สามสิบสามจุดสอง อ่ะมา ใส่ตรงนี้ เก้าเก้าหกหาร สามพัน คูณหนึ่งร้อย อ่ะ คำนวณ เท่ากับ ถ้าทำได้เร็วแล้วทำได้ดีกว่าวิธีที่อาจารย์ทำก็ทำนะแต่ขอให้ถูกด้วยนะ อ่า สามสิบสามจุดสอง โอเคถูกต้องนะคะ อืมอ่ะมาสมมติค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมกัน นะสมมติว่าอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถสร้างกำไร ขั้นต้น นะคะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้จะเห็นว่าเราได้ สามสิบสามจุดสอง จะประเมินว่าอะไรอ่ะมันดีกว่าแต่ก็ดีกว่าเล็กน้อยดีก็จะตอบว่าพอใช้อ่ะเพราะมันมากกว่ากันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เข้าใจเนาะอ่ะถัดมาเลยเป็นสูตรที่ตัวที่สิบเอ็ด ใช้สูตรไหนกำไรสุทธินี่ใช้สูตรนี้ สี่จุดสอง กำไรสุทธิ เอากำไรสุทธิหารรายได้จากการขายคูณร้อย ไปดูกำไรสุทธิซิอยู่ไหนอ่ากำไรสุทธิอยู่ตรงนี้ นี่กำไรสุทธินะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดแปด หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดแปด หารรายได้จากการขายคือเลขนี้ สามพัน แล้วก็คูณหนึ่งร้อยอ่ะคำตอบออกมาเป็น ห้าจุดสองสาม ห้าจุดสองสาม อ่ะก็เริ่มคำนวณวิธีทำ หนึ่งห้าหกจุดแปด หาร สามพัน คูณหนึ่งร้อย อาจารย์ก็แทนเซลล์ หนึ่งห้าหกจุดแปด หาร สามพัน คูณหนึ่งร้อย โอเค ลดทศนิยมหน่อย ได้ ห้าจุดสองสาม นะคะถูกต้อง ตรงกับเครื่องคิดเลข ห้าจุดสองสองหกหก ก็ ห้าจุดสองสาม คราวนี้มาดูค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม สมมุติให้ค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม นะคะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ละกันอ่าแบบนี้จะเห็นว่าเฮ้ยบริษัทอ่ะ มันได้กำไรน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะ บริษัทมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเองค่าใช้จ่ายมากก็ทำให้กำไรสุทธิมันน้อยดังนั้นเราก็จะบอกว่าให้ ทำไงคะต้อง ปรับปรุงซะ นะคะอ่ะ ถัดมาข้อสิบสอง เป็นอัตราผลตอบแทน ต่อสินทรัพย์รวม อยู่ตรงนี้อัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์รวมอ่าเราก็จะเอากำไรสุทธิ สี่จุดสาม หารด้วยสินทรัพย์รวมคูณร้อย หรือใครจะแบบเอาสูตรอะก๊อปไปวางให้เสร็จทีเดียวก็ได้นะ อันนี้แบบจริงๆไม่อยากจะก๊อปวางเลยเพราะว่า <laughs> เราก็รู้แต่เรากลัว นักศึกษาไม่เข้าใจอ่ะกำไรสุทธิ หนึ่งห้าหกจุดแปด เฮ้ยรู้ได้ไงทำไมไม่พาดูอ่ะนี่ไงข้างบนตัวเลขเดียวกัน หารสินทรัพย์ สองพัน จำได้คูณร้อย อ่าถ้าใครไม่ทันก็ไปเปิดดูจริงป่ะคูณร้อย อ่ะอาจารย์แทนค่าเลยเท่ากับ เริ่มลดขั้นตอนละ <laughs> นะอ่ะกำไรหารสินทรัพย์นี่ไง คูณหนึ่งร้อย ได้ เจ็ดจุดแปดสี่ นะคะอ่ะลองขึ้นคิดเลข หนึ่งห้าหกจุดแปด หาร สองพัน คูณหนึ่งร้อย เลขผิด หนึ่งห้า หกจุดแปด หาร สองพัน คูณหนึ่งร้อย เจ็ดจุดแปดสี่ โอเค ตรงนะคะ หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่า ได้ เจ็ดจุดแปดสี่ อ่ะ คราวนี้เรามาสมมุติค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม อาจารย์ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้หมายความว่ายังไง แสดงว่า return ของเราน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม เราจึงประเมินว่าต้องปรับปรุง เห็นนะ อ่ะ ถัดมา ข้อ สิบสาม ผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้น นี่ ตัวนี้สูตรที่ สี่จุดสี่ เอากำไรหารด้วยผู้ถือหุ้นแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อย โอเค กำไร หนึ่งห้าหกจุดแปด หารส่วนผู้ถือหุ้นไปดูซิ นี่ส่วนผู้ถือหุ้น แปดเก้าหก แล้วก็คูณหนึ่งร้อยอ่ะ ลองดู เท่ากับ นะคะ แทนเซลล์ หนึ่งห้าหกจุดแปด หาร ส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ตรงนี้ คูณหนึ่งร้อยอ่า ได้ สิบเจ็ด จุดห้า อ่ะ เช็ค หนึ่งห้าหกจุดแปด หาร แปดเก้าหก คูณหนึ่งร้อย สิบเจ็ดจุดห้า โอเค ตรง perfect อ่ะ เราก็มาใส่ค่าเฉลี่ย สมมุติให้ค่าเฉลี่ยอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราก็จะเห็นว่า คือผลตอบแทนต่อสินทรัพย์รวมอ่ะ มันได้แย่กว่าก็จริง แต่ส่วนของผู้ถือหุ้นอ่ะ มันได้กลับดีกว่านะ มันเป็นไปได้นะ รู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าไอ้กิจการเนี้ยมันเป็นเรื่องการก่อหนี้สินเยอะ ถ้าจะเห็นว่ามันมีความเสี่ยงจากการก่อหนี้สิน แต่การก่อหนี้สินอ่ะมันมีข้อดีก็คือมันจะทำให้กำไรส่วนของผู้ถือหุ้นอ่ะมันมากขึ้น นะคะ ซึ่งตรงนี้อธิบายไว้ในบทที่หนึ่งแล้วนะคะ ดังนั้นตรงนี้ไปทบทวนได้ โอเค ตอบว่าดี ถัดมา โอ้ใกล้เสร็จแล้ว อ่า กำไรต่อหุ้น เอ๊ะ ทำแล้วนี่ ใช่ป่ะ อย่างงง นี่ไง กำไรต่อหุ้น อาจารย์ทำแล้ว ความจำดีมาก นี่ ตรงนี้กำไรต่อหุ้น เออ ตอบได้เลยนะคะ เราเอา หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดแปด ไปหารด้วย ห้าสิบ นะคะ อืม ลองกดดูก็ได้ อ่ะ เท่ากับ กดบวกกัน หารด้วยห้าสิบ นี่เป๊ะเลยหนึ่งร้อยสามสิบหก เอ้ยโทษที สามจุดหนึ่งสามหก นี่ สามจุดหนึ่งสามหก เห็นไหมคะตัวกำไรต่อหุ้น สามจุดหนึ่งสามหก โอเคเยี่ยมอ่ะเสร็จแล้ว เราก็มาสรุป สมมติให้ค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม นะคะของกำไรต่อหุ้นนะตัวนี้เขาเรียกว่ากำไรต่อหุ้นคือ สองจุดห้า บาทหน่วยคือบาทต่อหุ้นเราจะตอบว่าอะไร นะคะเราจะเห็นว่าตรงนี้มันดีกว่านะเราก็ประเมินว่าดีอ่าโอเค ถัดมาข้อสิบเจ็ด โทษทีค่ะข้อสิบห้าอัตรา อัตราราคาตลาดต่อกำไรต่อหุ้น สุดว่าไงนี่ นี่ราคาตลาดหรือ พี อี Ratio สูตรคือเอาราคาตลาดหารด้วยกำไรต่อหุ้น ไม่ยาก ทำเลย ใส่สูตรก่อน หารด้วยกำไรต่อหุ้นใช่ไหมราคาตลาดดูโจทย์ นี่ราคาตลาดตรงนี้มันบอกไว้คือราคาตลาดอยู่ที่หุ้นละเท่าไหร่คะ สามจุดห้าศูนย์ บาทอ่ะเราเอา สามจุดห้าศูนย์ บาทมาใช้เป็นราคาตลาดนะ อ่า ตรงนี้เราก็เป็น สามจุดห้าศูนย์ หารด้วย สามจุดหนึ่งสามหก ถ้าเราใช้ทศนิยมสองตำแหน่งมันก็ต้องเป็นจุดหนึ่งอะไรอ่ะหนึ่งสี่เนาะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ปรับโหมดตรงนี้ให้มันเหมือนกันก็เป็น สามจุดหนึ่งสี่ โอเคกดเครื่องคิดเลขสิ สามจุดห้า ห้ามงงหาร สามจุดหนึ่งสี่ ออกมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า โอเค กดเท่ากับ เราจะไม่แทนเซลล์นะเราต้องกดพิมพ์เอา เพราะอะไรเพราะว่าไอ้เลข สามจุดหนึ่งสี่ มันซ่อนทศนิยมไว้ด้านหลังอยู่ตรงนี้มันซ่อนทศนิยมไว้เราก็ ต้องมา แบบกดเอง คำตอบจะได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวครูเขียนวิธีทำไว้ให้ ว่าอาจารย์กด สามจุดห้าศูนย์ หาร สามจุดหนึ่งสี่ เลยตรงๆนะ เออ อ่ะประเมินหน่อย ถ้าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม นะคะ พี อี ตอบ ศูนย์จุดแปด เท่าแสดงว่าไอ้บริษัทนี้มันมี พี อี มากกว่า พี อี มากกว่าแสดงว่านักลงทุนยอมจ่ายหุ้นแพงกว่าเพื่อแลกกับกำไรที่เท่ากันเขายอมจ่ายหุ้นแพงกว่าแสดงว่าเรามีโอกาสที่จะสร้างผลประโยชน์ให้กับเขาในอนาคตเขาเชื่อแบบนั้นดังนั้นผลประกอบการของเราน่าจะออกมาดีในอนาคตนะผู้ถือหุ้นก็เลยสนใจมาลงทุนในบริษัทของเราเราจึงประเมินผลว่าดี นะคะ หลักง่ายๆอย่างหนึ่งนะในกลุ่มนี้กลุ่มที่ห้าค่าต้องมากกว่าอุตสาหกรรมอ่ะกลุ่มที่ห้ากลุ่มที่สี่กับกลุ่มที่ห้าเหมือนกันเลยสี่กับห้าค่ายิ่งมากยิ่งดี นะกลุ่มที่สี่กับกลุ่มที่ห้าค่ายิ่งมากยิ่งดี สุดท้ายอัตราการจ่ายปันผล อัตราการจ่ายปันผล dividend payout นี่อาจารย์ใช้สูตร มันมีสองสูตรอะใช้สูตรล่างดีกว่าสูตรล่างมันเบากว่า อ่ามันไม่ต้องทำเป็นต่อหุ้นอ่าสูตรล่างปึ๊บ เอาเงินปันผลหารด้วยกำไรสุทธินั้นเราหาเงินปันผลก่อน เงินปันผล เท่ากับ กำไรให้สุดเลย สะสม ต้นงวด บวกกำไรสุทธิ ลบ กำไรสะสม ปลายงวด ซึ่งพอเรารู้สูตรนี้เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีสะสมกับสะสมเหมือนกัน ก็ดึงมันมาลบกันก่อนดีไหม เออ มันก็จะทำให้เราแบบจำง่ายขึ้น เป็นเอากำไรสะสมต้นลบปลายบวกกำไรสุทธินะคะ ในหนังสือมีนะมีคำอธิบายอยู่นะ โอเค อ่ะเรามาดู กำไรสะสมต้นลบปลายต้นอยู่ไหน สะสมอยู่ไหน นี่สะสมอยู่นี่ อยู่ในงบแสดงฐานะจ้าอยู่ตรงนี้เจ็ดร้อย เกิดเครื่องคิดเลขรอเลยอ่า นะคะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกคือปลายงวดต้นงวดคือเจ็ดร้อยสิบดังนั้นเราก็จะนำเจ็ดร้อยสิบลบเจ็ดร้อยหกสิบหกบวกกำไรสุทธิ ถ้าจะไม่ผิดมันหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดแปด เราก็จะได้เงินปันผลออกมา หนึ่งร้อยจุดแปด นะคะอ่ะ หนึ่งร้อยจุดแปด เขียนวิธีทำให้ดูนะ เจ็ด เจ็ดร้อยเท่าไหร่นะลืม รู้ว่า อ่ะเดี๋ยวจดก่อน เจ็ดร้อยสิบลบเจ็ดหกหกบวกหนึ่งห้าหกจุดแปด โอเคเยี่ยม มีความหวังอ่าจะเสร็จแล้วอ่าตรงนี้เขียนไปค่ะ เจ็ดร้อยสิบลบ เจ็ดหกหกบวกหนึ่งห้าหกจุดแปด โอเคเนาะอ่ะอาจารย์ก็กดเท่ากับ ขอแบบ แม่นๆน่ะ ต้นลบปลายบวกกำไรสุทธินี่ตรงนี้ อ่าโอเคได้ หนึ่งร้อยจุดแปด ตรงกับเครื่องคิดเลขนี่เลย หนึ่งร้อยจุดแปด นะคะตรงกันโอเคเนาะอ่า นั้นตรงนี้เราก็ใส่เลย เป็น หนึ่งร้อยจุดแปด หาร กำไรสุทธิ หนึ่งห้าหกจุดแปด นะคะกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดแปด เนาะอ่า เออ กำเงินปันผลหาร ตัวนี้กำไรสุทธิแล้วคูณหนึ่งร้อยด้วยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนตรงนี้ให้เนาะเวลาทวนจะได้ไม่งงเสร็จแล้วคำตอบอย่าลืมคูณหนึ่งร้อย คำตอบได้ออกมาแล้วเป็นหกสิบสี่กว่าๆเราไปลดทศนิยมค่ะเป็น หกสิบสี่จุดสองเก้า ค่ะเสร็จแล้ว คราวนี้เราใส่ค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมค่ะ ค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมสมมุติว่าให้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเอ้ยคนอื่นเขาจ่ายปันผล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่บริษัทนี้นะเปย์เยอะกว่านะเรียกว่า pay out นะอัตราการจ่ายนะ pay out จ่ายเยอะกว่าจ่ายที่เท่าไหร่อ่ะจ่ายที่ หกสิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างนี้บริษัทนี้ก็น่าสนใจมากกว่านะคะดีกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมก็จะดึงดูดให้นักลงทุนมาลงทุนในบริษัทนี้มากกว่านะคะ โอเค ดังนั้นตรงนี้อาจารย์ก็จะประเมินผลว่าดี เสร็จละอ่ะ save หลักการ save อย่าลืมชื่อเป็นภาษาอังกฤษอย่าลืมใส่อะไรด้วย อ่ะบันทึกเป็นนะสมมติอันนี้อาจารย์ทำ เสร็จแล้วก็ save นะคะ เอาไว้ที่ document แล้วกัน อืม document อ่ะปึ๊บอ่า แล้วก็ไอ้นี่ก็ ขอนามสกุลมันหน่อย ครูไม่เอาอ่ะโทษทีขอเก็บไว้เป็นเฉลยไว้ตรวจนักศึกษาดีกว่าเออจะได้ไม่ต้องมาทำซ้ำกันอีกรอบนึงคือทำเฉลยไว้ก่อนอะนะก็ดีอย่างนี้นี่เองอ่ะการเงิน ปึ๊บเห็นแล้วจะตกใจนะเตรียมเอกสารสอนเด็กดีมาก นี่เสร็จแล้วอ่าปึ๊บอ่าเดี๋ยวอาจารย์ก็เป็นอันเข้าใจว่าตัวนี้เป็นคีย์อาจารย์ก็จะใส่ชื่อตัวเองนะใส่ชื่อตัวเองแสดงว่าทำแล้ว Tharitsaya underscore key ด้วยแล้วกันอ่า key ปึ๊บ เรียบร้อยอ่าพอเสร็จแล้วทำยังไงก็มาส่งสิจ๊ะอ่าเราก็ไปที่ D-Learn นะคะเมื่อกี้นี้อาจารย์ก็ยังอยู่ใน อ่า นี่ D-Learn ตัวนี้ของเราอยู่ปึ๊บอ่า back กลับมาหลังจากที่นักศึกษาได้ทำแล้วนะคะ user ตัวนี้สมมุติเป็น student ศูนย์หนึ่งเนาะอ่าเราใส่เข้าไปตรงนี้เลยค่ะ ปึ๊บอ่าหลังจากนั้นเรากด submit ค่ะ อ่า submit เสร็จเห็นไหมคะเขาให้ดาวน์โหลดไฟล์เนาะแล้วเราก็ตั้งชื่อตามรูปแบบที่ถูกต้องแล้ว ปึ๊บ อยู่ในได E อยู่ใน การเงินอ่าอยู่ใน S นี้ อยู่ใน spreadsheet นี้ นี่ทลิตคีย์อ่าอาจารย์ก็มาแปะ ปาบ เสร็จแล้วก็กดบันทึก ตอนนี้อาจารย์ตั้งค่าไว้ว่าไม่ต้องมีกด submit นั่นหมายความว่านักศึกษาจะสามารถส่งไฟล์ได้อยู่เรื่อยๆเนาะนะคะเดี๋ยวจะไปกำหนดค่าของไฟล์นี้ถ้านักศึกษาอยากจะแก้ไขนักศึกษาลบไฟล์เดิมนะ นี่ไงกดแก้ไขเห็นปะ อืม แก้ไขแล้วทำยังไงก็ลบไฟล์เดิมออกแล้วก็ใส่ไฟล์ใหม่นะอาจารย์จะให้ส่งส่งได้แค่คนละหนึ่งไฟล์แล้วนะต่อไปนี้ไม่ต้องแบบว่ามาส่งหลายอันละเข้าใจนะนั้นถ้าผิดปุ๊บกดแก้ไขอย่างที่อาจารย์พาทำแล้วกดบันทึก ตามนี้ และหลังจากนั้นก็เห็นไหมเนี่ยมันถูกตรงนี้ถ้าอยากแก้ไขกดตรงนี้เป็นเรียบร้อยเสร็จแล้วทำไงต่อ ก็ล็อกเอาท์ พักผ่อนได้ โอเคไหมคะเออเดี๋ยวเดี๋ยวสอนตรวจตรวจวิธีการส่งงานก่อน sorry sorry เผื่อบางที เอออยากจะเช็คว่าการบ้านเราถูกส่งไปยังอ่าจะได้แบบทีเดียวเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีเราเริ่มทำงานเยอะขึ้นไงเราก็จะแบบเฮ้ยแล้วงานฉันส่งไปยังเดี๋ยวอาจารย์ได้เห็นหรือเปล่าอ่าเข้าไปดูตรงนี้ได้ลูกนะเข้าไปดูที่วิชาของฉัน หลังจากนั้นมันก็จะมีการบ้านอยู่ทางด้านขวานี่เห็นไหมอ่าเราก็เลือกเลยงานนี้มันเป็นการบ้าน นักศึกษาสังเกตสัญลักษณ์มือนี่ไงการบ้านแบบฝึก สองจุดหนึ่ง ตรงนี้นี่นักศึกษาได้ submit มาแล้วนะคะนี่ submit มาแล้วรอเกรดเดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปตรวจแล้วอาจารย์ก็จะให้เกรดถ้ายังไม่ submit ตรงนี้มันจะขึ้นว่า no submission นะคะถ้า submit แล้วจะขึ้นว่า submitted แปลว่าถูกส่งงานแล้ว นี่แล้วก็มีการบ้านอื่นๆรอเราอยู่นะคะก็ทยอยทำ ล่วงหน้าได้นะคะอาจารย์อนุญาตเนาะยังไงเทปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะยังไงฝากติดตามนะคะแล้วก็ทบทวนด้วยสงสัยอะไรทักมาถามได้นะคะเทปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ